เอาไปเลยบรรยายเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Grow a Garden กันนะครับ มา Grow a Garden รอโหลดก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้อัปเดต เมื่อคืนนี้อัปเดตเล่นเกมอื่นไม่ได้เลยครับโคตรค้าง อู้ ติดอะไรเนี่ย เรนโบว์เหรอ ดิสโก้ กี่บาทนะ
อ่ะพูดทีอย่า
เราไปดูกันนะครับว่าข้าวโพดติดดิสโก้จะได้กี่บาท อุ้ยอันนี้ผิดครับอันนี้ มีคนให้มา นี่ มาก็ดูกันนะ ขายเสียนี้ อู้สี่พันบาทนะคะ วันนี้เราจะมาขายอันนี้กันนะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่บาท
จะขายจริงเหรอ
ขายปก มาดูกันนะราคาจะ ร้อยกว่าล้านเลยนะครับอันนี้
เก็บเก็บไว้ก่อนดีไหม <laughs> เสีย
ผมจะสุ่มแจกนะครับ คอมเมนต์ชื่อไว้ได้เลยผมจะสุ่มแจกนะครับ
เหรอนี่จะให้คนเหรอ
ใช่ครับ
ให้ผู้ติดตามใช่ไหม
ใช่ ต้องกดติดตามกดไลค์ก่อนถึงจะให้แล้วก็ต้องมีชื่อให้ด้วย <coughs> เดี๋ยวรหัสอื่นผมจะมาให้แทน
อ่ะอย่างเงียบอย่างเงียบยูทูบเบอร์
นี่ผมผมมีของอันนี้ด้วยนี่ต้นนี้ขายได้กี่บาท มาดูกันครับ เจ็ดพันนะครับ เจ็ดเป็น
ต้นอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้โทเมโต้เนี่ย เหรียญเงินเลย อันนี้อย่าลืมสุ่มแจกต้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องพิมพ์ชื่อด้วย นี่ต้นนี้ เอาไหม จะพูดดีกว่า อีเวนต์อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหกสิบหกแล้ว เริ่มหกสิบหกแล้วนะครับ อ่าหกสิบหกแล้ว สัตว์เลี้ยงเรา อยู่ไหนอะ
อ่ะพูดดังๆสิพูดอะไรเนี่ย
นี่นี่ตัวนี้เลเวลหกสิบหกแล้วนะครับเราจะเอาไปสุ่มกลายพันธุ์กัน เราต้องรออีกชั่วโมงกว่าๆนะครับ
อ้าวเอาไปทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะกลายร่างเหรอ
แป๊บนึงเมื่อกี้บัก กดห้าแสน โอ้ไม่มีเงินยังไม่พอ ห้าร้อยกว่าเอ็มไม่มีเงิน มีแค่ร้อยกว่าเอ็มเองหนึ่งตัง
ไม่เรามีน้อยจัง
อยากได้ต้นหนโหแบมบูมาขายครับ <coughs> ยอดเงินกำไรนะครับกำไรเลยครับแบมบู เออปิดสวน
มันมันรกจังเลยสวนนี้
ไม่รู้ครับ
อืม อันไหนที่ไม่จำเป็นเอาออกดีไหมหรือดีไหม
ดี
อันไหนที่ไม่จำเป็นบ้างรื้อออกเลย
หาต้นแบมบูอ่ะแบมบูชี ครับ เราจะปลูกให้ติดสถานะนะครับ
อ่ะอย่างเงียบดิ
โอ้ทุกคน
ยูทูบเบอร์
ตัวผมทุกตัวเลเวลห้าสิบแล้วแต่เงินผมไม่พอ มีคนไทยเอ้ยมี คนเปิดอันนี้ด้วย ผมมีคนมีไม้ด้วยเอ๊ะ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  เมื่อคืนนี้เล่นเกมอื่นไม่ได้เลยนะ
ใช่
โคตรค้าง อยากได้ต้นนี้อ่ะ ขโมยดีไหมนะ ไม่มีเงิน เฮ้ย นั่นมันอะไรครับบอกผมทีคนเล่น Grow a Garden
<laughs>
แบมบูยักษ์มัน แบมบูยักษ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ติดแล้วสถานะ
ตั้งแต่ป้องเอาแมวไปอ่ะ ผลไม้ไม่โตเลย
อ๋อ
ลูกเท่าเดิม
ผมเอาไปใส่อันนี้มาครับผมเอาไปใส่ เอาไปแลกมา เราจะมาขายกันนะครับทั้งหมด สองล้านนะครับ อันนี้ผมจะสุ่มแจกนะครับ โอ้ต้นบูรูส้ม อืม แต่ว่าจ้า
โอ้
อะไรครับเนี่ย
สวนเขาสวยจังเลย
อะไรกันครับเนี่ย
อลังการมากอะสวนเทียบกับสวนเราไม่ได้เลย
แต่สวนเราเป็นระเบียบมากเลยนะ
เหรอ
<coughs> ผมขอถามนะครับภารกิจตรงนี้ทำยังไงผมไม่รู้บอกผมที อันนี้ทำยังไงอ่ะ ตอนนี้มันเอายังไงทำยังไงบอกผมหน่อยครับ บอกคนเล่นไม่เป็นหน่อย
<laughs>
ไม่ได้เล่น Grow a Garden นาน ผมไปเอาสัตว์เลี้ยงจัดรหัสลองมาก่อน
โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
ปิดคลิปเลย
สวัสดีครับไว้เจอ อี พี หน้า
จบแล้ว
เออ
จบแล้วเหรอ
ครับ
เอาดูซิมัน